เคยได้ยินเด็กบอกว่า แรงโน้มถ่วงคือกาวที่ติดทุกอย่างไว้กับพื้นไหมทุกคน ครูขำกลิ้งเลย แต่เดี๋ยวนะ มันก็อธิบายแรงดึงดูดได้ดีแบบเด็กๆ นี่นา วันนั้นในห้องเรียน ครูถามว่า อะไรทำให้เราไม่ลอยไปบนฟ้า เด็กชายคนหนึ่งยกมือตอบเสียงดัง เพราะมีกาววิเศษติดเราไว้กับพื้นครับครู ทั้งห้องฮากันครืน ครูเลยถือโอกาสสอนเรื่องแรงโน้มถ่วงแบบง่ายๆ ครูบอกว่าจริงๆ แล้วไม่ใช่กาวนะ แต่เป็นแรงดึงดูดของโลก เหมือนเวลาเราเล่นชักเย่อโลกก็ดึงเราไว้ แล้วครูก็หยิบแอปเปิลขึ้นมา ดูซิถ้าครูปล่อยแอปเปิลจะลอยขึ้นไหม เด็กๆ ตอบพร้อมกัน ไม่ครับ เห็นไหม นั่นแหละแรงโน้มถ่วง ถ้าชอบเรื่องสนุกๆ แบบนี้กดไลค์ให้ครูหน่อยนะ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานี่เอง ลองสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวดูสิ แล้วทุกคนจะเจอเรื่องสนุกๆ อีกเยอะเลย แล้วทุกคนคิดว่าถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงจะเป็นยังไงนะ ลองคอมเมนต์บอกครูหน่อย อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ มาสนุกด้วยกันนะ